ล้างร่างอสุภะ เป็นวิชาโบราณที่ช่วยชำระล้างของเสียออกจากร่างกาย การเปลี่ยนแปลงร่างกายสามารถสะสมพลังเวทได้ง่ายขึ้น แต่จำเป็นต้องอาศัยผู้ที่มีพลังเวทมหาศาลหลายคนร่วมมือกัน และต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะร่ายเสร็จ อีกทั้งยังมีผลเฉพาะกับผู้ที่มีอายุไม่เกิน5 ปีเท่านั้น การที่ล้างร่างอสุภะเกิดขึ้นกับทีโอนั้น ถือเป็นความโชคดีที่เกิดจากความบังเอิญหลายอย่างทับซ้อนกัน พิษร้ายแรงที่แทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของทีโอ พลังเวทอันมหาศาลบางส่วนที่หลอมรวมอยู่ในพิษร้ายนั้น พลังเวทที่สะสมมานานหลายสิบปีจากการใช้ดอกไม้ปีศาจ และความช่วยเหลือจากอัมบราที่รู้วิธีการล้างพิษนั้น ความสมดุลทั้งหมดกลับลงตัวอย่างน่าประหลาด ทำให้แทนที่ร่างกายของทีโอจะถูกกัดกินโดยพิษและพลังปีศาจ กลับกลายเป็นดูดซับแก่นแท้ของพลังที่สั่งสมอยู่ในพิษปีศาจนั้นแทน เป็นอะไรหรือเปล่าคะนายน้อย อีฟลิน ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงนะ ทีโอแลกนา17 ปี เพศชาย ฉายา ประกายแสงทีโอ อัจฉริยะผู้มีพรสวรรค์มากที่สุดในรอบพันปี พรสวรรค์ แลกนา ผู้เล่น การสังเกต คลังเก็บของ คู่หูของมังกรผู้พิทักษ์ ล้างร่างอสุภะ การใช้เวทวิญญาณ ไม่สามารถเปิดดูได้ ไม่สามารถเปิดดูได้ สถานะอยู่ในสภาวะมึนงง เนื่องจากความบังเอิญที่ไม่คาดคิด ได้รับพิษวิญญาณปีศาจที่เคยก่อกำเนิดเป็นมังกรวิญญาณ หากจัดการได้ไม่ดี อาจลงเอยเป็นมังกรวิญญาณตัวที่สองได้ ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ พลังของมังกรวิญญาณ เลเวล 16 ค่าสถานะ ความแข็งแกร่ง 112 ความว่องไว 62 พละกำลัง 38 พลังเวท 238 สติปัญญา 36 ไม่สามารถเปิดดูได้ สกิล ความน่าหวาดกลัวของเดรก ผสานพลังจิตมังกร พันธะของไวเวิร์น ไม่สามารถเปิดดูได้ ค่าสถานะที่ได้รับมาเพิ่มทั้งหมด 85 นี่มันเยอะเกินไปแล้ว ผลึกทั้งหมดในถ้ำนี้ล้วนเป็นแก่นแท้ของพลังบริสุทธิ์ พลังนั้นช่วยเจือจางพิษของดอกไม้ปีศาจ อีกทั้งมันยังทำหน้าที่เป็นยารักษาด้วย การที่เราช่วยอัมบราไว้ ถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องจริงๆ เดิมทีร่างกายของแลกหน้านั้น ถือเป็นร่างกายที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ทว่าตอนนี้ไม่เพียงแต่เราจะได้รับล้างร่างอสุภะ แต่เรายังได้รับคุณลักษณะของมังกรวิญญาณมาอีกด้วย ความเร็วในการพัฒนาต่อจากนี้ต้องเกินกว่าจินตนาการเอาไว้แน่นอน ว่าแต่ ตัวตนที่แท้จริงของชายชราคนนี้เป็นใครกันแน่ มีอะไรหรือเปล่าอีฟลิน มีบางอย่างเขียนอยู่บนกำแพงค่ะ บันทึกงั้นเหรอ ค่ะ แต่ว่าการสลักตัวอักษรอย่างละเอียดแบบนี้บนผนังนั้น จะต้องเป็นของผู้ที่มีฝีมือระดับสูงอย่างแน่นอน ที่แห่งนี้เหมาะสำหรับการเตรียมการแก้แค้นหลังจากที่แพ้ให้กับคลายโรเบิร์ต จนต้องหลบหนีมา แต่สภาพร่างกายของข้าตอนนี้ คลายโรเบิร์ต ร่างกายกำลังเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็ว เป็นเพราะห้วงมานาถูกโรเบิร์ตทำลายงั้นเหรอ ดอกไม้ปีศาจที่ข้ากินเพื่อเอาชีวิตรอด กลับกลายเป็นสิ่งที่นำพาข้าไปสู่ความตายเสียเอง เริ่มจะหมดสติแล้ว พลังนี่มันพลังปีศาจ บัดซบทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ ข้ายังไม่ทันได้ล้างแค้นพวกมันเลยด้วยซ้ำ อารมณ์ของข้าเริ่มควบคุมไม่ได้ ร่างกายของข้ากำลังค่อยๆสูญเสียสติ ถึงเวลาแล้วที่ต้องตัดสิน ข้าต้องยอมรับเสียทีว่าข้านั้นไม่มีความหวังอีกต่อไปแล้ว ข้าจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ที่นี่ และหลอมดาบน็อกซาเคียว เพื่อพัฒนาการตัวเองเอาไว้ หวังว่าจะมีใครสักคนพบสถานที่แห่งนี้ หวังว่าจะมีใครสักคนทำตามเจตจำนงของข้า หวังว่าจะมีใครสักคนล้างแค้นให้ข้า หวังว่าผู้สืบทอดของข้าจะสามารถก้าวข้ามพวกมันไปได้ ข้าจะทิ้งทุกอย่างของข้าเอาไว้ที่นี่ เดี๋ยวก่อนนะ เนื้อหาหลังจากนี้คงไม่ใช่วิถีแห่งดาบและเทพสายฟ้าใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นแล้วก็คนคนนี้ก็คือ ผู้ที่ถูกเล่าขานในตำนานว่าสามารถควบคุมสายลมได้อย่างอิสระ และวีรบุรุษผู้โชคร้ายผู้ต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งกับผู้นำตระกูลคนปัจจุบันเมื่อ 40 ปีก่อน เทพวายุเฮกเตอร์แลกนา ทั้งที่ได้ยินว่าเสียชีวิตไปแล้วแท้ๆ ไม่นึกเลยว่าจะมาอยู่ที่นี่ เธอทำอะไรน่ะ แม้ว่าจะพ่ายแพ้ให้กับท่านประมุขจนต้องหลบหนีไป แต่เทพวายุก็ยังคงเป็นผู้สืบทอดผู้มีสิทธิ์ในการครอบครองบัลลังก์แห่งแลกนาโดยชอบธรรมค่ะ การที่เหล่าผู้ติดตามของแลกนาทำร้ายผู้ที่มีสิทธิ์ในบัลลังก์นั้น ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงที่ต้องถูกลงโทษโดยการประหารทันทีค่ะ อย่าพูดเรื่องไร้สาระอะไรแบบนั้นออกมาสิ คนที่เธอเพิ่งจะฆ่าไปนะไม่ใช่แลกหน้าแต่เป็นคนบ้าต่างหากเล่า ที่เธอทำไปก็เพื่อช่วยชีวิตของฉันเธอมีทางเลือกอื่นที่ไหนกันล่ะ แต่ตามกฎแล้วจะไม่มีใครรู้อะไรทั้งนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ คะ ถ้ายังกังวลอยู่แล้วก็งั้นเธอก็รับพลังของเทพวายุไปซะสิ อีฟลินรับมันไปเถอะ พลังของเทพวายุคือพลังที่ยิ่งใหญ่พอๆกับพลังมังกรทั้ง9เลยนะคะ ทำไมถึงยกให้กับฉันล่ะคะ จงกลายเป็นผู้สืบทอดของเทพวายุและแข็งแกร่งขึ้นซะ แล้วก็ รับช่วงต่อจากมรดกของเขาด้วย ตอนนี้เธอกลายเป็นผู้สืบทอดของเขาแล้วดังนั้นจึงไม่ถือว่าจะมีโทษอีกต่อไป เธอเคยสัญญาว่าจะเป็นดาบให้กับฉันไม่ใช่หรือไงอีฟลิน นักดาบระดับสูงแห่งแลกนา อีฟลินเนเรบิลคนนี้ ฉันขอสาบานว่าจะรับใช้ท่านทีโอแลกนาและทุ่มเทความภักดีทั้งหมดให้แก่ท่าน ขอให้ท่านผู้ยิ่งใหญ่และทรงเกียรติรับคำปฏิญาณจากดิฉันผู้เป็นข้ารับใช้อันต่ำต้อยด้วยเถอะค่ะ เธอเป็นคนที่ยึดมั่นในหลักการอย่างเคร่งครัดสินะ ฉันทีโอแลกนา ขอรับคำปฏิญาณจากอีฟลินเนเลบิล และสลักมันเอาไว้ในหัวใจและจิตวิญญาณพร้อมทั้งร่วมเดินทางไปด้วยกันบนเส้นทางอันแสนยาวไกลนี้ หลังจากนี้และต่อไปเธอคือดาบเล่มแรกของฉัน ฐานบัญชาการกองพันอัศวินมังกรเกราะขาว <laughs> ทีโอยังไม่กลับมาอีกแล้วเนี่ย บางทีพรสวรรค์ในหน่วยกองพันอัศวินมังกรเกราะขาวของฉันอาจจะเหนือกว่าเขาก็ได้นะ เฮ้ ทีโอลักหน้า นายพาตัวอะไรมาด้วยเนี่ย อะไรนะ นั่นมันอัมบราไม่ใช่เหรอ ทำไมเอาตัวปัญหาแบบนั้นมาเป็นคู่หูล่ะ พรสวรรค์ที่มากที่สุดในรอบพันปีมันเป็นแบบนี้จริงๆเหรอ ถึงมันจะเรียกว่าพรสวรรค์เหมือนกันก็เถอะแต่นี่มันอะไรกันเนี่ย นักดาบระดับสูงอิฟลีนเนเลบิลและนักดาบระดับต้นทีโอแลกนาเดินทางกลับมาจากการทดสอบแล้วค่ะ ว่าแต่หัวหน้าล่ะ เมื่อครู่เขาได้รับการติดต่อด่วนและเพิ่งกลับไปที่ห้องทำงาน การติดต่อด่วน ขอโทษที่เข้ามาขัดจังหวะพิธีการเข้าร่วมหน่วย แต่ทุกคนที่อยู่ที่นี่ จะถูกส่งไปยังป้อมปราการบังกี้ การเข้าร่วมปฏิบัติการภารกิจจริงงั้นเหรอ มันเกิดขึ้นแล้วสินะ การลักพาตัวจากกลุ่มเซเลสที่ป้อมปราการบลังกี้ เหตุการณ์ที่เอสทรอยเวนได้ก่อขึ้น เพื่อขโมยดาบมังกรพิฆาตไปใช้ในการก่อกบฏ